สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยว ผมจะมาประกอบ fingerboard ครั้งแรกครับ เป็น fingerboard อันแรกที่ผมประกอบเอง นี่ครับ ยี่ห้อนี้ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ครับ สั่งมาจากจีน ล้อเป็นลูกปืนครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนครับว่ามันจะ ลื่นหรือดีหรือเปล่า จะถลายดีหรือเปล่า ผมก็ยังเล่นไม่เป็นหรอกนะ แต่ก็เริ่มมาเรื่อยแล้วเนี่ย <laughs> จะพยายามเล่นให้ได้ครับ ตอนนี้ก็หัดอยู่ฝึกทุกวันเลยตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวประกอบดีกว่า ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า อันนี้น่าจะสั่งจาก Lazada ครับ น่าจะ100 กว่าบาทมั้ง มาเป็นชุดแบบเป็นกล่องครับ แบบไม่มีกล่องก็มีนะ แต่ผมกลัวมันจะมาไม่ถึง เลยสั่งแบบเป็นกล่องมาดีกว่า มันจะได้ดูแข็งแรงหน่อย ว้าว บอร์ดเป็นไม้เลยครับ แจ๋วเลย เป็นไม้อัด ไม้อัด ไอ้แดงๆนี่มันคืออะไรเนี่ย มีขอบแดงๆด้วย แลกเกอร์ก็ทามา เหมือนจะกลัวเปลืองแลกเกอร์ครับ เคลือบมาไม่ค่อยดีแลกเกอร์ เดี๋ยวแปะไอ้นี่ก่อนดีกว่า ไอ้แผ่นรองเนี่ย แล้วก็ค่อยเจาะรู อ้อ เอียงได้เลยครับ แจ๋วเลย สวยงาม ล้อเอียงได้ เลี้ยวตาม ได้กล่องเก็บของ มีน็อตสำรอง2ตัว ไขควงที่มันให้มา เดี๋ยวลองเล่นให้ดูครับ ไม่รู้จะโดดขึ้นหรือเปล่า ครับก็ตามที่เห็น <laughs> เพราะว่าผมยังเล่นไม่เป็นครับ ยังเล่นไม่ค่อยได้ ก็ลองหัดเล่นไปก่อนครับ ตอนนี้ก็ฝึกทุกวันเลยนะ ลองกระโดดขึ้นที่ต่ำๆดูก่อนครับ ให้มันคุ้นมือ ตอนแรกหัดบอร์ดธรรมดาครับ ไอ้บอร์ดพลาสติก พอมาใช้ไม้เนี่ยมัน เปลี่ยนเป็นคนละอารมณ์กันเลย เดี๋ยวต้องลองให้เล่นคุ้นกว่านี้ก่อนครับ จะพยายามฝึกทุกวัน ครับ เลเวลแรก เลเวล1ก็จะประมาณนี้เลยครับ มั่วๆไป ไม้มันว่างๆครับ ก็เลยเขียนลายซะเลย ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ สำหรับการประกอบบอร์ดครั้งแรก ไปครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปต่อไปผมอาจจะเล่นได้ก็ได้นะครับ ไปคลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ